ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหนังแบบ อาชญากรรมเลยนะครับเปิดเลยเปิดเรื่องเลยฮะเปิดเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นซีนนี้ฮะ ในรูป นะครับผมอันนี้ผมชอบนะ อันนี้ผมชอบเลยฮะโอ้ย ดูยิ่งใหญ่เป็นงานรำวงนะครับผมรำวงแบบบ้านนอกเลยฮะโอ้ท้องถิ่นเลยนะครับผม แล้ว มีจริงนะฮะอันนี้เขาไม่ได้เอามาแบบ แต่งขึ้นมานะมีจริงนะครับผมยิงกันในงานนะฮะมีแต่สมัยก่อนนะฮะงานแบบรำวงบ้านนอกนะฮะยิงอันเนี้ยดีนะฮะเป็นซีนใหญ่นะฮะต้องลงทุน นะเป็นงานวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเวทีรำวงกันแล้วก็มีแขกนะ โอ้ต้องมีเอ็กซ์ต้ามีนักแสดงตัวประกอบนะฮะการวางแผนที่ดี production นะงานศิลป์อะไรพวกเนี้ยโอ้มีรถเข็นขายของมี หนังกลางแปลงมีเวทีมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะมีแสงสี ฉากนี้ดีนะครับชอบนะเปิดมาดีนะ เป็นหนังแนวระทึกขวัญอาชญากรรมละเปิดมานะ แล้วก็อยู่ๆเนี่ยฮะหนังมันก็ดำเนินเรื่องไปทีนี้แหละครับมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด โทนอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะฮะในหนังก็คือเป็นแนวดราม่ารักนะฮะดราม่ารักนะแต่นะครับต้องเล่าว่าไอ้ดราม่ารักเนี่ยไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนกันนะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบในโฟคิงหรือว่าวัยหนุ่มนะครับผมโฟคิงกับวัยหนุ่มเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่เขาเน้นน่ะเป็นเรื่องของเพื่อน นะครับผม แบบเป็นพี่น้องกันเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ย พี่พุทธิพงษ์เนี่ยเขาแบบเน้นเรื่องแบบเป็นนักรักเลยฮะ หนังรักเลยเพิ่มเข้ามานะซึ่งจริงๆเขาเคยทำนะครับผม โฟคิงภาคแรกนะฮะ มันจะมี ไอตัวเป้สเลอนะ ที่ตายในภาคแรกนะเขาไปรักนะครับผม กับนักเรียนนะฮะ อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับแล้วก็ ท้องแล้วก็ไปขอพ่ออะไรเงี้ยแล้วมีซีนดราม่าที่ดูดีอยู่อันหนึ่งแต่โฟคิงอันนั้นน่ะมันไม่ได้เน้นเท่าขนาดนี้นะฮะ นะครับผมอันเนี้ยมันเน้นมากเลยแล้วหนังอ่ะ มันก็ไปทางนี้ฮะแบบเยอะมากเลยอ่ะแล้วมันไม่มีแบบเป็นอาชญากรรมอะไรเข้ามานะฮะผม การวางแผนอะไรก็ไม่มีฮะอยู่ๆง่ายๆฮะ โทรสั่งเว้ย ไปฆ่าว่าไปฆ่าเสีย ห้ามใช้ปืน นะครับผมก็ทำมีดขึ้นมานะอยู่ที่ซาวน่าเนี่ยไป แล้วก็ไปครับนั่งรถ แล้วก็ไปเปิดซาวน่ายิ่งง่ายๆเลยฮะหนังอ่ะหนังง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะนะครับผมว่าเฮ้ย มันดูไม่ค่อยเป็นอาชญากรรมที่มีชั้นเชิงนะครับผมนะ ชั้นเชิงอ่ะครับมันจะมีลูกล่อลูกชนนะทำให้คนดูอ่ะคาดไม่ถึง ต้องปั้นบทเลยต้องออกแบบบทอะไรขึ้นมาเลยฮะ นี่อยู่ๆไปฆ่าเสร็จเอาวิ่งหนีออกมาปืนไล่ยิงกันยิงไม่ถูกขึ้นรถหนี อย่างเงี้ย <laughs> หลายครั้งนะฮะเออนะ ผมนึกถึงง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเกิดไม่เน้นชั้นเชิงเท่าไหร่นะครับเอาผมพูดนะ ถ้าเกิดบทหนังเนี่ยไม่เน้นชั้นเชิงนะครับผม ชั้นเชิงในการแบบปล้นในการฆ่าเนี่ย มีพอสมควรเนี่ย มันก็ต้องไปเน้นอะไรผมคิดนะ ผมตอนผมดูมันก็ต้องไปเน้นเรื่องของแอคชั่นสมจริง แอคชั่นสมจริงนะเอามาทดแทนอาชญากรรมแบบชั้นเชิงนะ แอคชั่นสมจริงคือโอ้ยยิงกันแบบสนั่นเลยฮะโอ้ได้ยินเสียงงานเสียงอะฮะตึ้ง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 แบบ Heat อะฮะ Heat คนละห่ำคนอะ แบบ Heat เลยฮะงานภาพดูดุดันสมจริงอะไรพวกเนี้ยโอ้นะ อย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะมันเบาบางมากเลยอ่ะแล้วก็ มันกลายเป็นแบบผมว่านะมันกลายเป็นหนังดราม่าเกินไปนะครับผมในสายตาผมนะดราม่าเกินไปแล้วก็ มันดูผิดแผกไปจากหนังมือปืนนะ นะฮะดูแปลกๆไปอะครับจากโทนหนังนะครับผม นะ น้ามองว่าไงเอาให้น้าพูดถึงไอเนี่ยไอพวกเนี่ยอาชญากรรมชั้นเชิงเนี่ย น้าไม่ได้ยังไม่ได้พูดเลย
ก็อย่างที่บอก
มันผ่านไหม
ซีนแอคชั่นไม่มีชั้นเชิงทั้ง
อืม
แทบทุกอันนะที่เห็นพอมีชั้นเชิงเกือบเกือบจะได้ลุ้นได้ดีหน่อยก็ซีนในศาลเจ้าจีน ตรงนั้น
อืม
อันนั้นพอจะมีชั้นเชิงอยู่บ้างที่แบบ
อืม อืมใช่อืม
เออ พอจะมีชั้นเชิงอยู่บ้างแต่แม่งไปดันไปเอะตอนที่แบบ ไอ เป้าหมายหันมายิงแล้วไปโดน
ไปโดนแฟนไปโดนแฟนมาเป็นคู่อืม
คนที่ไม่ ไป โดนลูกหลง โดนลูกหลง
จะลุ่มหลง
ไปเอ๊ะกับ ไปเอ๊ะจังหวะที่ผู้หญิงล้มแค่นั้นเอง มึงล้มไม่ธรรมชาติมาก
อืม อืม อืม
แบบ เหมือนมันดู ยิงปุ๊บล้มปั๊บหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเขาทำไมเขาเออเขา มันก็จริงๆเป็นสิ่งที่ปล่อยไปได้แต่เรารู้สึกว่า พอยิงแล้วมันล้มเอียงปึ๊กล้มลงแล้วก็รับอะไรพวกนี้มัน แต่ด้วยความที่ความชั้นเชิงอีกซีนหนึ่งที่พยายามชั้นเชิงมากๆก็คือซีน final ที่สู้กับ กำนันน่ะ พยายาม
อืม
จะมีการแก้เกมต่างๆแต่มันก็ยัง
ใช่
เนาะยังไม่ชัดยังไม่
ยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ชัด
ผมเสริมน้านิดหนึ่งนะ
หลาย อือฮึ
ซีน final เดี๋ยวขอพูดนิดหนึ่งนะเดี๋ยวน้าพูดต่อนะ
นะฮะ
เดี๋ยวผมลืมไอซีน final อ่ะมันจะเป็น long take เว้ย long take นะคือ ในคลับในคลับเนี่ยคลับเขาเรียกคลับผู้ชายอะครับคลับหรูๆผู้ชายเนี่ย มันจะมีหลายชั้น โอ้หลายแบบสามชั้นนะฮะขึ้นไปแล้วก็เขาถ่ายนะฮะแบบ long take ไม่ตัดนะฮะ ถ่ายตามหลังไอ้บอมกับไอ้เพชรโอ้โหเดินขึ้นไป แล้วก็ซ่อนปืนนะ ถ่ายหลังนะแล้วก็โยกกล้องไปข้างหน้านะฮะแล้วก็ยาวๆเลยฮะไม่ตัดแล้วก็เดินผ่านคลับนะได้คลับเนี่ยก็จะมีแบบมีโต๊ะกินเหล้ามีผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยเต็มเลยเป็นสถานบันเทิงนะหรูๆแล้วก็เดินขึ้นไป แล้วก็ตอนไปยิงกันเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงหนังพวกจอห์นวูนะเป็นปืนลูกซองนะยิงกันหนังฮ่องกงจอห์นวูพวกเนี้ยยิงปึ้งปึ้งปึ้ง แต่มันธรรมดา <laughs> แล้วก็จับตัวประกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันดูตอนจบธรรมดาไปหน่อยนะครับผมแต่จริงๆอะฮะที่น้าพูดมันถูกนี่นะ มันจะมีซีนที่มีชั้นเชิงตรงศาลเจ้านะครับผม อันนั้นแหละครับมันดูเป็นหนังอาชญากรรมที่ดูสมจริงด้วย แล้วก็ดู มีการวางแผนดูแบบเป็นนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ไล่เหยื่อนะแต่ว่าเหยื่อเนี่ยก็รู้ตัวเหยื่อก็รู้ตัวแล้วก็ชักปืนมายิงนะฮะ นะไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ล่าอย่างเดียวไงอยู่ๆแม่งโดนล่าด้วยอ่ะแล้วก็ไปบังเอิญโดนลูกหลง แล้วก็บังเอิญว่ามันถ่ายไปนะครับตอนมันถ่ายเนี่ยฮะ เราก็นึกว่าไอ้แฟนผู้ชายครับ ที่อุ้มแฟนอยู่อ่ะแฟนโดนลูกหลงน่ะโดนลูกหลงเนี่ย เราก็คิดว่ามันจะกลับมาล้างแค้นตอนหลังอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมเอ้ยล้างแค้นให้แฟนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตกลงไม่นะฮะไม่มีนะฮะ
ไม่มีเออ
<laughs> ไม่มีฮะ หายไปเลยนะครับง่ายๆผมกำลังจะยกตัวอย่างแบบว่าหนังฝรั่งนะอยู่ๆนะฮะตอนจบนะครับผม ไอเพชรนะครับกับทรายเนี่ยฮะ ได้ใช้ชีวิตสงบละนะครับผมออกจากวงการปืนแล้วแล้วก็ไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับผมอยู่กัน2คนแล้วก็อยู่ในบ้านพักตากอากาศนะบ้านพักตากอากาศริมชายหาดก็ได้ฮะอยู่กัน2คนแล้วก็แบบได้ใช้ชีวิตความสุขแล้วนะครับผม ไอเพชรเนี่ยกำลังนอนอยู่ตากอากาศเลยฮะตากแดดตากอากาศเลยแล้วอยู่ๆฮะ ไอตัวผู้ชายที่อุ้มแฟนโดนลูกหลงอ่ะอยู่ๆมาจ่อยิงที่หัว ตายผมว่าตอนจบแบบเนี้ยไม่ <laughs> ใช่กว่าว่ะเนี่ยใช่กว่านะ อยู่ๆ มีฆาตกรนะครับผมมาล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยนาว่าไง มันต้องการสื่ออะไรนามองไงวะ
อันตัวไหนแล้วนะ
ไอ้ลูกหลง
อ๋อลูกหลงเหรอลูกหลง ลูกหลงเอา จริงๆมันก็ เอามาเพื่อปูไปสู่คำพูดของ อาตุ๋ยหรือกลุ่มนี้แหละที่ว่า
อืม
เราทำงานแบบนี้นะเว้ยเราแบบเราก็ยัง เป็นกลุ่มคนดีอยู่นะไม่ยิงใครมั่วซั่ว
อืม
หรืออะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นให้มันแบบ
อืม
เป็นกลุ่มมือปืนแต่เป็นกลุ่มมือปืนที่นิสัยดีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าในส่วนของ
อืม
มันก็ยังรู้สึกตลกกับการล้มของตัวละครผู้หญิงที่ถูกยิงอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรไป
ใช่
ดันไปรู้สึกตลกกับการล้มของ
ใช่
มันล้มเป็นดูแล้ว
มันคืออย่างนี้ฮะ
มันเหมือนละครคุณธรรมล้มเลยอ่ะอื
นะครับเขา ตอนแรกอ่ะผมต้องการคิดว่าเขาจะให้มันมีเขาเรียก feeling อะครับ feeling แบบให้คนดูจดจำซีนนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันเหมือนกับ feeling แบบเนี้ยมันอาจจะไปโผล่แบบ
ม
ตอนในตอนจบที่ทำให้คนดูนึกถึงว่าเฮ้ยผลของการกระทำของไอเพชรอะ ที่มันไปฆ่ากันเนี่ย ไปฆ่าเหยื่อนะครับไปฆ่าตามใบสั่งเนี่ยมันทำให้คนโดนลูกหลงเนี่ยตายนะครับผม แล้วผลแห่งกรรมนั้นน่ะ จะมาตามตัวมันในตอนจบ อืม ก็คือมันอาจจะมีคนมาล้างแค้นมันเพราะเหตุนี้อะฮะ ตอนแรกนะครับผมคิดอย่างนั้นในตอนจบแต่ไม่มีฮะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือจบแบบธรรมดาเลยเออ
ไอซีนลูกหลงมันไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องหรืออะไรเลยจิตอนแรกก็นึกว่าซีนเนี้ยมันจะทำให้ตัวพระมันจะฝังไปอยู่ในแบบในหัวหรือ
ไม่มีเลย
ในสภาพจิตใจของพระเอกที่มันฝังไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หนังไม่ได้เน้นให้เห็นชัด ว่า
ใช่ครับ
เออ
เนี่ย
เออพระเอกแม่งมัน
ไม่ใช่
ลึกๆแล้วเออมันเป็นมือปืนที่เป็น คนดีจริงๆหรือหลงเข้ามาทำงานหรืออะไรสักอย่างเงี้ยที่การเห็นลูกหลงแล้วเป็นคู่รักด้วยคู่รักที่มัน
อืม อืม
ไอตัวพระเอกแม่งก็เป็นคนแบบ บ้าความรักด้วยเงี้ยการเห็นซีนที่คู่รักตายต่อหน้าต่อตาอะไรพวกนี้มันก็
อืมอืม
จริงๆถ้ามันเป็น เหมือนกับ ถ้าหนัง
ฟังปะอ่า
ผูกไปหน่อยก็จะเป็น ช่วงท้ายเมียตัวเองอาจจะ เป็นเหมือนคนที่โดนลูกหลงก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันอาจมีซีนที่
อืมอืม
มันเชื่อมโยงกันหน่อย
อืมอืม
ไม่ใช่เอาซีนแบบนั้นมาเพื่อที่จะไป
อืมอืม ใช่ใช่
ให้อาตุ๋ยพูดแค่ว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีนะเว้ยเราพยายามทำไม่ให้ใครถูกลูกหลงนะเว้ยมัน
อืมอืม
จริงๆมันควรจะมีความหมายมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยนี่ครับซีนที่เราพูดถึงเนี่ยที่มีชั้นเชิงคือซีนนี้ฮะในรูปเนี่ยฮะ ด้านขวามือนี่ฮะนี่แหละซีนนี้แหละนะครับผมไล่ล่าซึ่งนักแสดงอะครับ จากศาลเจ้าอะครับ อันนั้นเป็นมือกลองนะครับวงบอดี้สแลมนะพี่อะไรอ่ะพี่ชัดเออ ชัดบอดี้สแลมนะครับผม ที่หัวโล้นๆนะฮะ พี่ชัดบอดี้สแลมนะก็มารับเชิญมีหลายคนรับเชิญนะในหนังเต็มเลยมีเป้มีทีมนี้ด้วยฮะ ทีมของ เดอะสโตน พระแท้คนเกย์นะในงานแต่งงานนะทีมเดอะสโตนนะฮะก็นั่ง
อืม
นั่งกินโต๊ะจีนกันอยู่ฮะเออเดอะสโตน
อ่ะ
ชอบ
โอเคนะครับผม
พี่แบงค์ว่ะชอบแบงค์ปวลิตว่ะ มาอย่างเท่เลย
อ่าเออเท่เลยฮะแบงค์พี่แบงค์วอลลิส
มาอย่างเท่แต่ไปไวชิบหาย
บางกอกเดนเจอรัสนะครับผม
แต่พี่เขาแบบ โอ้ยพี่แบงค์เขาเป็น
อืม
เขาเล่นบางกอกเดนเจอรัสไงเขามาดเขามาแบบบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมัน
ใช่ ใช่ใช่
เท่ตั้งหนุ่มยันแก่อะ
อ่า พูดนิดหนึ่งนะ
เขาเป็นมือปืนอ่ะอืม
คือผมเชื่อว่านะครับผู้กำกับพี่พุทธพงศ์เนี่ยเขาคารวะด้วยแหละ เขาเลยเอาพี่แบงค์มาเล่นนะครับผมเพราะจริงๆอ่ะพี่แบงค์อ่ะเขาไม่ได้เล่นหนังมานานแล้วฮะ แบงค์บางกอกเดนเจอรัสเนี่ยฮะ ไม่ได้เล่นหนังมานานแล้วอยู่ๆมาโผล่เขาอาจจะแบบชื่นชอบบางกอกเดนเจอรัสนะซึ่งเอาจริงๆนะครับ เทียบกันไม่ได้ฮะ อันนั้นขึ้นหิ้งอันนั้นดีกว่าเยอะฮะดีกว่าเยอะมากเลยอ่ะดีกว่าเยอะเยอะเลย
ใช่อันนั้นดีอัน นั้นดีทุกจุดเลยอ่ะ
ดีทุกจุดเลยฮะ เรื่องดราม่าเรื่องการล่ากันมีชั้นเชิงนะงานสร้างต่างๆนะครับผมดีกว่าเยอะนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวไปพูดอีกต่อนะดูช่องแชทก่อนนะครับ ขออนุญาตดูช่องแชทก่อนนะฮะ สวัสดีครับคุณราชาซ็อกเกอร์นะครับผม เพลงในลำวงใช่เพลงกระแสเข้ามาซิใช่ไหมใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องฮะ ลุงต่อกับกำนันสมจิตรุ่นใหญ่เขาต่อบทกันโคตรดีอ๋อ ดีครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะฮะเพราะเราจะปิดไลฟ์2ชั่วโมงนั้นเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมเหลืออีก1ชั่วโมงนะ ฮะ แอดราชาซ็อกเกอร์นะตัวละครเพชรไปบอกกำนันเฉยเลยว่าทรายเป็นแฟน ไม่สมเหตุ
หนังเรื่องนี้มันมีความไม่สมเหตุสมผลอยู่หลายจุดมาก
นะเดี๋ยวนะให้พี่นุ้ยพูดถึงตรงนี้หน่อยพี่ผมว่าพี่นุ้ยฉะแน่พี่นุ้ยมีข้อแก้ตัวไหม
อืม
พูดหน่อยเหตุผ้ล
เอาแก เอาตรงนี้ก่อนเนาะเออก็คือมันไม่เชมัน ไปพูดบอกว่า เอ้ยบอมอย่ายิงเดี๋ยวโดนทรายเออมันไม่เชิงบอกว่าเป็นแฟนมันบอกว่าเอ้ยอย่ายิงเดี๋ยวโดนทรายไอ้นั่นเลยรู้เลยว่าอ้าวนี่รู้จักกับทรายอะไรอย่างเงี้ยคือไม่น่าจริงๆก็ไม่น่าเอ่ยชื่อทรายขึ้นมา
นั่นแหละ อ่าฮะ ใช่
ก็จะเป็นอารมณ์นั้น ก็ยังรู้สึกเหมือนกันว่าเออทำไมพระเอกถึงบอกว่าทำไมถึงพูดเป็นชื่อสายขึ้นมา
อืม
ซึ่งพี่มองว่าคล้ายๆกับ เออตรงเนี้ยคือดูแล้วพระเอกเหมือนจะฉลาดมาทั้งเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาถึงจุดเนี้ยอาจจะทำพลาดอะไรอย่างนั้น
เออ จริงๆเออพระเอกมันปูมาแบบสุขุม
อืม
ดูเป็นคนฉลาด
นิ่งมา เออดูเป็นคนแบบ
เออแล้วถ้าเมื่อกี้ที่เราคุยเรื่องฉากที่ผู้หญิงไอ้ที่ผู้หญิงแบบยิงยิงแล้วเป็นลูกหลงโดยผู้หญิงคนนั้นอ่ะพี่ว่ามันน่าจะแบบพูดถึงว่า เขาน่าจะเน้นความรู้สึกเหมือนกับผู้ชายที่ต้องการจะปกป้องผู้หญิงแล้วพอเสร็จอ่ะผู้ชายปกป้องผู้หญิงไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับมาเจอท้ายเรื่องว่าเขาคือผู้ชายคนหนึ่งที่ปกป้องผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
อืม
อืม
ถ้าในความรู้สึกนะแล้วก็แบบเนี่ยก็คืออันเนี้ยจุดเนี้ยทำให้ผู้ชายคนเนี้ยจากที่ดูฉลาดมาทั้งเรื่องดูอันนี้มาทั้งเรื่องเลยกลายเป็นจบเลย <laughs> จบชีวิตตรงนี้
ใช่ใช่
เออ
ได้ยินพอได้ยินเพชรพูดชื่อทรายอ่ะตบหน้าผากเลยไอ้เชี่ย
เออเดี๋ยวโดนสาย
เออพูดได้ไงวะแบบ
เออ เลยอ้าวรู้จักกันเหรอ <laughs> อะไรวะ
ไอ้นูนก็รู้เลยไอ้โจร
เออเนี่ยแหละก็เลย นะมีความ ตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยนะจุดนี้
หนังมันมีความไปง่ายๆเกินในแต่ละซีนแต่ละองค์ของหนังอะไรพวกนี้มันมีความไปง่ายแล้วก็ความไม่สมเหตุสมผล
อืม
มันเห็นชัดอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน อย่างซีนอะไรซีที่ซาวน่า ซีนที่ซาวน่า
อืม
เออเขาไม่ให้เอาปืนเข้าไปได้ใช่ป่ะ
แทงยับเลย
เออ แล้วเอาอาวุธอื่นเข้าไปใช่ไหมมันเราก็อาจจะมองว่า เออมันมีเครื่องสแกนเหล็กหรือเปล่าวะไอ้นั้นไอ้อาวุธมันทำด้วยอะไร มีดเหรอมีดหรืออะไรวะมีดหรือไม้ไม่รู้
เป็นมีดแต่มันปีนั้นมันปี2537เองนะ
เป็นมีด
เออ
ยังไม่มี
มันปี
ไม่น่ามี
ฮะ
แบบ
เนาะเออ
ยังไม่มี
แล้วม
เออั
นเอาเข้าไปได้เหรอ
ไม่ใช่ 37พี่นุ้ยอาจจะเป็น
มัน
37คือปีที่มัน
ช่วง
เออ
แต่งงานกัน
ใช่
แต่งงานอาจ
37คือปีแต่งงาน
จะหลัง2-3 ปีอาจจะหลัง2-3 ปีก็คืออาจจะเป็นยุค40ก็ก่อน39อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืม
คือมันเอาปืนเข้าไปไม่ได้พอมันฆ่าอะไรฆ่าเสร็จแม่งไอแหลมโผล่มาถือปืนยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ไอคนที่วางแผนแทบตายเอาปืนเข้าไปไม่ได้อะ
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆแหลมโผล่มาพร้อมปืนอ่ะ
นี่ฮะ
ไอเพชรโผล่มาพร้อมปืนอะไรเงี้ยยิงปังปังปังแล้วมันไปง่ายเกิน
อืม
มันไปง่ายมันแก้สถานการณ์ด้วยง่ายๆด้วยการแค่เอา ไอ้เพชรมันโผล่มาช่วยแค่นั้นเอง มัน แล้วอีกอย่างหนึ่งการดึงนางเอกไปอยู่ในสถานการณ์มันก็ง่ายเกินไปอย่างตอนแรกมันนางเอกจะอยู่อีกร้านหนึ่ง พอพวกพระเอกต้องล่อนระหกระเหินไป
อืม
สุดท้ายนางเอกก็ดันไปสมัครงานที่ใหม่ใช่ไหม ต้องสุดท้ายก็ไปถูกลากคอมาเป็นตัวประกัน ในจุดที่เป็น
อืม
final scene อะไรพวกเนี้ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีชั้นเชิงในการจะพาตัวละครไปเจอกันอ่ะมันเล่าง่ายเกินไป อีนางเอกไปการที่จะไปเป็นตัวประกันอ่ะมันก็พอได้อยู่แต่มัน
อืม
การที่แบบย้ายร้านแล้วไปเจอไอ้ตัวร้ายบังเอิญไปเจอร้านที่ตัวร้ายมาเที่ยวพอดีแล้วสุดท้ายก็ไป final fight กันที่ตรงนั้นพอดีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วยิ่งช่วงที่บนเรืออีก บนเรือตอนสุดท้ายเลยทำไมมึงต้องรอให้เช้าใกล้ถึงฝั่งว่ามึงถึงจะเด็ดหัวมันอะไรเงี้ย มึงมีเวลาเด็ดหัวมันตั้งเยอะทั้งคืน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเงี้ย แต่ก็
2542นะปีของหนังนะครับผมอันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะ
อืม
ราชาซ็อกเกอร์นะครับผมมันจะมีเพลงนะเป็นยุค alternative นะแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรนะ มันจะมีเพลงช่วงกลางๆเรื่องนะ แต่ที่ร้องคาราโอเกะนะครับผม ผมพูดนิดหนึ่งนะมันจะมีซีนผมมองว่าเขาทำได้รับได้น่าสนใจนะ ออกแนวหนังรักเลยฮะแล้วก็ทำได้ดีด้วยเคมีเข้ากันด้วยนะฮะตัวของทรายกับไอ้เพชรอ่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นซีนที่ไปนั่งจีบกันนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะที่ลานโบนะครับผมลานโบยุค90นะ แล้วสั่งไก่มากินนะแล้วก็คุยกันนะครับผม แล้วก็ เล่นโบลิ่งแล้วก็มันมีแบบโอ้ดีใจอะไรกันนะมันเป็นการอารมณ์แบบ เป็น feel หนังรักเลยฮะแล้วก็จะมีโทนไปห้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยแล้วก็พูดกันอะไรเงี้ย มันดู ทำได้ดีเป็นหนังรักอ่ะ <laughs> เป็นหนังรักเลยอ่ะนะตรงนั้นนะ อืม